วันแรก ที่เข้ามาแต่ตอนนั้นก็จะมีบิวกิ้นเป็นเพื่อนแล้วครับพี่ว่าถ้าณตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่อยู่กับใครแล้วพี่มีความสุขที่สุดแล้วพี่ได้เป็นตัวเองพี่ได้ทำในสิ่งที่พี่อยากทำแล้วเขาสนับสนุนแล้วพร้อม support เราไปทุกเรื่องไงครับอันเนี้ยพี่ว่ามุมมองความรักของพี่ตอนนี้นะครับพอมันโตขึ้น มันก็แบบ มันมีหลายๆเรื่องที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับมีทั้งแบบเรื่องงานด้วยเรื่องชีวิตด้วยเรื่องความรักด้วยอะไรอย่างงี้พี่ว่า สำหรับพี่ตอนนี้ก็น่าจะ พร้อม <laughs> พร้อมมั้งครับ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแค่รู้สึกว่าการที่มีใครอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขแล้วเราสบายใจที่จะอยู่กับเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับพี่ว่าแค่นี้พี่ก็ happy แล้วไม่ได้มีสเปคว่าต้องเป็นยังไงครับเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์คนอื่นมากกว่าไม่รู้ว่าสิ่งนี้โรแมนติกหรือเปล่าแต่ว่าตัวพี่เองพี่ชอบเป็นคนไปเซอร์ไพรส์เขาครับเพราะว่าตัวพี่เองอ่ะพี่ชอบการเซอร์ไพรส์การถูกเซอร์ไพรส์แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราได้ทำสิ่งเนี้ย ให้กับคนที่เรารักอะไรเงี้ยเขาต้อง appreciate มันแน่ๆเลย ก็รู้สึกดีใจแทนตัวบิวกิ้นด้วยที่แฟนๆช่วยกัน support มากขนาดนี้ครับบิวกิ้น ก็คือคนที่โตมาด้วยกันคือเนี่ย5 ปีแล้วครับที่อยู่กับบิวกิ้นมาเราผ่านทุกๆอย่างมาพร้อมๆกันเราได้เล่นเราได้มีโอกาสได้ทำอะไรพร้อมๆกันหลายๆอย่างมากๆเลยเหมือนเราโตมาด้วยกันอย่างเงี้ยครับพี่ก็รู้สึกว่า ถ้าณตอนเนี้ยพี่ทำงานกับใครแล้วพี่สบายใจที่สุดแล้วพี่ happy ที่สุดพี่ว่าก็คือบิวกิ้นนะ ก็เหมือนมีเขาแล้วมันก็เรามั่นใจมากขึ้นด้วยเรา อุ่นใจขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ด้วยกันครับผมที่จริงดีใจด้วยซ้ำที่เขาให้การ support เรา ครับผมแต่ก็ไม่ได้รู้สึกลำบากใจหรืออะไรครับก็ อยู่ด้วยกันนานขึ้นรู้ใจมากขึ้นมั้งครับหมายความว่าก็ทำอะไรง่ายขึ้นเยอะหลายๆอย่างครับผมที่จริงพี่ก็ขอบคุณบิวกิ้นอยู่แล้วที่ ได้ทำงานด้วยกันได้มีโอกาสทุกๆอย่างร่วมกันได้โตมาพร้อมๆกันอย่างเงี้ยครับพี่ก็รู้สึกว่า ถ้าพี่อยากบอกเขาพี่ก็รู้สึกว่าพี่ภูมิใจในตัวเขานะตั้งแต่แรกเลยที่เรามาด้วยกันจากศูนย์จนมาถึงตรงนี้ด้วยกันเราก็ มีความสุขอะครับที่ได้อยู่กับเขา
เห็นด้วยครับเห็นด้วย เขา บางทีเขาไม่อาบน้ำมามันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่น
ไปดม
เราเล่นเราเล่น เป็นมุกเป็นมุกนะครับก็จริงๆก็ผมว่าใช่พีพีเขาเป็นคนที่ มีความ มั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็มีความเป็นตัวเองคือเขาผมว่าเขาชัดเจนดีอะหมายถึงเวลา เขาจะเอาเขาไม่เอาหรือเขาทำหรือเขาไม่ทำอะไรเงี้ยเขาชัดเจนแล้วก็ผมรู้สึกว่า มันทำให้ ผม อยากมีสิ่งนี้เหมือนกันนะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชัดเจน กับชีวิตของเราได้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไปต่อเราไปต่อเราไปต่อโดยที่เราจะไม่ลังเลอะครับ
เขาก็เป็นคน emotional นะหมายความว่าเขาก็เป็นคนที่รู้สึกเยอะเขารู้สึกอะไรส่วนใหญ่เขาเป็นคนชอบเก็บมากกว่าเขาเลยมีก้อนความรู้สึกตรงนั้นเพราะว่าอย่างบิวกิ้นเนี่ยเขาจะเป็นคน ชอบเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พูดนะเหมือนจะเป็นคนพูดมากแต่เขาไม่ค่อยพูดแต่ก็พูดมากนะ
ผม
คนพูดมาก
ไม่ดีเลยในที่มันเหมือนมันกระตุกกระตุกไปนิดนึงอะไรนะฮะ
อ๋อเขาบอกว่าเธอเป็นคนพูดมากกับบิวกิ้น
เขาจะชมผมน่ารักเขาไม่กล้าพูดตรงๆเขาก็เบี่ยงคำไป อยู่กับเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาชอบตะคอก ใส่คนอื่นนะแต่ว่าคนอื่นตะคอกใส่เขาไม่ได้นะ
แล้วตอนเนี้ยทั้งบิวกิ้นพีพีอ่ะในชีวิตจริงอ่ะได้ไปอยู่บนป้ายโฆษณาด้วยกันแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ที่จริงพี่ว่าสำหรับพีประโยคแล้วมัน impact สำหรับพีมากเลยนะเพราะพีรู้สึกว่า ตัวพีกับกิ้นเองเราเคยได้ พูดเรื่องนี้กันเหมือนกันเราเคยได้แบบว่าเรื่องนี้มาด้วยกันด้วยสำหรับพีพี่เลยรู้สึกว่ามัน impact สำหรับพีมากเวลาพีพูดถึงแล้วพี่จะ นั่นแหละ ครับผมสำหรับพีมองว่าการที่เราจะรักษาความสัมพันธ์กับใครไว้ให้ยาวใช่ไหมครับพี่ว่า มันคือความเข้าใจอะเหมือนที่พี่พูดไปในรายการตอนที่แล้วว่าที่จริงคือการที่เราอยู่กับใครแล้วเราสบายใจที่เราจะเป็นตัวเองเราไม่ต้องพยายามเราไม่ต้องเข้มแข็งเราไม่ต้อง คือเราไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นหรือว่าปรับอะไรมากและตัวเขาเองด้วยนะครับไม่ใช่แค่ตัวพี่อย่างเดียวพี่รู้สึกว่า แค่เราเข้าใจกันเรามีปัญหากันเรามาพูดกันเรามาคุยกันว่าสุดท้ายเราปรับจูนกันได้ไหมเรา สามารถเราพยายามเปลี่ยนอะไรให้คนได้มากเท่าไหร่ประมาณนี้มากกว่าครับแล้วถ้าสมมติเราเข้าใจกันจริงๆแล้วเรา ก็ไปต่อกันได้อย่างเงี้ยครับที่จริงพี่สัญญาเขาว่า ไม่ว่าจะอะไรจะเปลี่ยนไปหมายว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่สัญญากับเขาว่าพี่จะหวังดีกับเขาเสมอแล้วก็ จะคอยเป็นคนที่คอย support เขาไปเรื่อยๆ เคยสัญญาอะไรกันหรอไม่ปกติก็ไม่ได้สัญญาอะไรกันบ้างเพราะสัญญาไปเขาก็ทำไม่ค่อยได้ก็เลยไม่อยากจะคุยละ
คือ
เอาสิเอา
เรื่องนี้ผมว่าผมน่าจะพูดได้ดีกว่านะครับเรื่อง การที่อีกคนหนึ่งสัญญาแล้วทำไม่ได้เนี่ยผมน่าจะเล่าได้เยอะกว่าแล้วก็ยาวกว่าแล้วก็ละเอียดกว่าแล้วก็ มีเรื่องให้พูดเยอะกว่าเยอะเลยนะฮะ
เนี่ยไงเนี่ยไง
โกงฉันเลย
เนี่ยดูดิพี่ดูดิ
พี่ไม่ตอบเลยโกงรู้เลย
เนี่ย
พี่ดูดิ
รู้เลยรู้เลยโกง
ฉันว่าแล้วเล่นเกมนี้กับพวก
น้องเจ้านายครับเพราะเขาดู part ที่แล้วแล้วไงแล้วอยากให้เขาดู part ด้วยอ๋อ
อ๋อ
รู้ได้ไงว่าดู
เออ
รู้แอบคุยกันอยู่
อุ้ย
เออ
<laughs> เขาอาจจะรอดูอยู่ก็ได้ตอนนี้เปิดทีวีรอแล้ว
แล้วเขาเหมือนเขามีแบบว่าเขาเหมือนเห็นเขาถ่ายลงแล้วเขาแท็กมามั้งครับสักอย่างจำไม่ได้แล้ว ตั้งนาน
อ๋อ
มันอาจจะมีบางจุดที่เหมือนว่าเขาทำอะไรไปแล้วเราไม่ทำไงเราก็เลยบอกว่า ก็ดีเนาะอะไรอย่างงี้มั้งก็เลยบอกว่าประมาณนี้ แต่โดยรวมเขาก็เป็นคนดีก็โอเคพอได้
คนดีอวอร์ดก็ได้คนดีอวอร์ดก็ได้
ก็ ไม่รู้อะ ให้ ตามนั้น ผมไม่สู้คนผมจะไปชนะเขาได้ ผมไม่พวกยอม
ยอมเลย
ผมไม่เขาต่อยผมจนผมร่วงเลย
พีพีถ้าเกิดบิวกิ้นขึ้นไปบนสนามมวยแล้วยืนเฉยๆเลยให้เราต่อยเราต่อยไหม
ต่อย
โอเค
สีดำครับ
สีดำเหรอ เพราะเราเป็นคนมืดมน
ไม่รู้ว่า represent ยังไงรู้แต่ว่าชอบสีดำ
พี่ชอบสีขาวครับ
อืม
เพราะว่าสีขาวเนี่ยมันเราสามารถเติมสีอะไรลงไปก็ได้
อ๋อ
ไม่ใช่เขาเป็นสีขาวเพราะเวลาเขาพูดถึงสาระเนี่ยกระดาษโล่งเป็นสีขาวไม่มีสาระเลย เป็นขาวสีขาวโล่ง
พี่ตุ๊ก
<laughs> ฟ้องอะไรนะ ฟ้องอะไรนะ
ๆแซว แซวแซว เราทำอะไรไหม
เหมือนทำทุกอย่างหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
เราคุยว่าเราเคยอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน
อ๋อ
ไม่ได้ไปเลยโควิดครับผม
ก็อยากไปเที่ยวต่างประเทศครับจริงๆ พีพีเขาจะชวนไปเที่ยวต่างประเทศตลอดอะไรเงี้ยช่วงแบบทำงานหนักๆอะไรเงี้ยเหมือนพอมีโอกาสพักก็อยากเหมือนว่าไปพักผ่อนกันสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยชวนคนอื่นๆไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่านี่ก็โควิด
ตอนสถานะ
พี่ว่าเรื่องพูดเยอะของเขาเนี่ยแหละที่เราจะทำให้เราอยากรู้จักครับเพราะว่าถ้าสมมติเรา เวลาเขาพูดบางครั้งมันมีสาระนะหมายความว่าเขาพูดเยอะแต่ว่าเขาพูดในเรื่องที่มันมีสาระหรือว่าเขาพูดแบบลง
อ๋อ
detail อะไรเงี้ยเวลาเขาลง detail อะไรสักอย่างแล้วเขารู้จริงแล้วเขามั่นใจอะไรเงี้ยอันนี้มันดูมีเสน่ห์ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นความไร้สาระมั้งฮะมันคงว่าบางทีเราเห็นแล้วเราก็ อันนี้ไร้สาระจริงๆเลยไปพูดอะไรเป็นข้อมูลให้มันบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> ขออนุญาต educate คุณพีพีครับแบบนี้
แซวแซวล้อเล่น
<laughs> เอาละหยอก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 
เขาเป็นคนแคร์คนครับเขาเป็นคนที่แคร์คนรอบข้างโดยสัญชาตญาณของเขาเลยนะคือเขาเป็นคนที่
อ๋อ อืมอืมอืม
คือ เรารู้สึกได้เราสัมผัสได้เวลาเราอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่รอบๆตัวเขาอะเขาจะแคร์คนที่อยู่รอบๆตัวเขาโดยธรรมชาติอะโดยที่เขาไม่ได้พยายามไม่ได้ประดิษฐ์ไม่ได้อยากจะเป็นคนแบบนั้นแต่ว่าเขาเป็นคนที่ แคร์คนรอบข้างหรือว่ารักคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยโดยธรรมชาติแล้วคนรอบข้างก็จะรักเขา ในตอนแรก
อืม
แล้วจะยิ่งรู้จักไปก็จะยิ่ง รักเขาขึ้นไปอีก เห็นไหม
อืม
ก็ผมว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ผมบอกเมื่อกี้แหละความ
ก็คือ
แคร์คนรอบข้างของเขาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันพิเศษแล้วมันก็ มันมีเสน่ห์แล้วมันก็เป็นคนที่เป็นที่รักของทุกคนเลยเงี้ยเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่เหมือน ใส่ใจในรายละเอียดของคนรอบตัวยิ่งใกล้ชิดเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเขาแบบ ให้ใจกับคนที่ใกล้ตัวเขามากๆอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบ หูแดงเลยหนีบนะโอ๊ยอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยคือ คนที่ใส่รอบตัวมากๆแล้ว ก็แคร์คนรอบตัวมากอะไรเงี้ยแล้วเหมือน มันพิเศษอ่ะคือเขาคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองในบางครั้งอะไรเงี้ยโดยสัญชาตญาณ
อืม กินที่แบบอย่าเปลี่ยนไป
แต่ที่อยากให้เปลี่ยนก็มีเยอะนะฮะ
ความพี่ว่าความหวังดีมั้งความหวังดีของเขาที่เขามีให้คนอื่นคือ เขาเป็นคนหวังดีกับคนอื่นนะหมายความว่าเวลาทุกครั้งที่เขาพูดถึงเขาจะแบบพูดไร้สาระพูดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจิตใจลึกๆของเขาก็คือแบบลึกมากๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ลึกมากๆด้วย
เขาก็มีสิ่งดีเยอะ ถึงแม้
เอาอย่างนี้
ถึงบางคนจะไม่เห็นแต่ผมก็พูดได้ว่าเขาก็มี
แต่
แต่อาจจะไม่เห็น
อ่า
ลึกๆลึก
แต่ก็มีผมก็รับประกันได้ว่ามี เขาเป็นคนดีคนดี
เฮ้ย ลอกคำตอบแบบปะเนี่ย
ก็คือลอก อืม
ลอกคำตอบปะเนี่ย
บ้านที่ตะกี้พี่คิดมาจะรอดได้ไงคิดอยู่ตั้งนานเนี่ยตอบไม่คิดเนี่ยคิดมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
<laughs>
พี่ไม่ได้คิดนะฉันเป็นคนคิดเพราะฉันคิดอยู่เมื่อกี้ เธอไม่มีช่วงคิดเลย
ก็นะ ฟิลเตอร์ไปจับ
ใช่ <laughs> เอาละบิวกิ้น
อันนี้เที่ยวไหนอะ
เฮ้ย
ศึกเซนยาวน้อย
เป็นหลอน
ทำหน้าโง่อ่ะ โอ้
เกงในเข้าวิน
<laughs>
เป็น defense นะก็น่าจะเข้าอยู่ตอนนั้น
ตรงกันสิอ่ะ ตรงอ่ะตรงเมื่อไหร่จะตรง อ่ะกว่าจะตรงก็2 ทุ่มอ่ะโอเค <laughs> เอ้ยตรงแล้ว
นี่ไงดราก้อนบอล
เนี่ย ตรงแล้วตรงแล้วจะให้แฟนคลับเขาแคป
ที่แบบ ฟิวชั่น
มา
หน่อยแคปอ่ะแคปหน่อย
มา
ฟิวชั่นไงดราก้อนบอล
ให้แฟนคลับเขาแคปหน่อย อ่า มันดูไปดูมามันก็เหมือนเป็นหัวใจอยู่นะเป็น heart
ฮะไม่ หมายถึงใครก็ได้ในแปลรักใช่ไหมครับ อยากเล่นบทไหนนอกจากเต๋กับโอเอ๋วถ้าไม่ได้เล่นเป็นเต๋ หมายถึงใน part สองหรือ part หนึ่ง part สองครับ part สอง part สองนะก็จริงๆผมก็อยากเล่นเป็น พี่โอ๋เหมือนกันนะครับแต่จริงๆผมอยากลองเล่นเป็นโอเอ๋วเหมือนกันนะอยากลองเล่นเป็นในอีกมุมหนึ่งเพราะพีพีจริงๆพีพีก็ บทโอเอ๋วเนี่ยจริงๆจะมีความต่างจากตัวเต๋มากแล้วก็มีความยากในอีกแบบหนึ่งมากๆเหมือนกันเลย ตอนนี้ก็คือเล่นฟิลเตอร์กันสนุกแล้วนะคะถ้าจะเห็นจากดิฉันนะคะก็คือเนี่ยเป็นฟิลเตอร์เป็นสาว
หัวแดงใช่ไหมคืนนี้เราจะได้เห็นลุคผมแดงของพี่ๆเลยไหมคะ
เฮ้ยนี่ฟิลเตอร์พีพีนี่หว่า
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เอ้ย ไม่รู้ไม่บอกเอางงไปหมดว่าเป็นฟิลเตอร์
ไม่รู้ <laughs> ต้องไปรอติดตามต้องไปรอติดตามนะคะต้องไปรอติดตาม
ไม่ ต้องรอติดตามต้องรอติดตามครับ
โอ้ no
อะไร ทำอะไรเป็นทวิตที่แบบเด็ดดวงพอเดี๋ยวก็จะมีคนส่งมา <laughs> ให้ดูแต่แล้วว่างๆเราก็จะได้เห็น เต๋แล้วเอ๋วในมุมใหม่ พูดกันเพื่อนนะ
ไม่พูดกับตัวเองเลยนะส่งมาให้อย่างเดียวเลย พูดกับตัวเองไว้ดิ
ก็พูด
ส่งไปเอาพูดดิพูดกับแกเพื่อนดิ
จริงๆผมว่า มันก็ หมายถึงความเขินในการทำงานด้วยกันนะผมว่ามันไม่ค่อยหรอกครับไม่ค่อยจะเขินกันเท่าไหร่อยู่แล้วตั้งแต่ต้นเพราะจริงๆพูดตรงๆคือตั้งแต่เรื่องแรกเราก็สนิทกันมากอยู่แล้วการที่มาเล่นตั้งแต่
อืม อืม
รักสุดใจเราก็ไม่ได้เขินอะไรกันขนาดนั้นแต่หมายถึงในตัวบทมากกว่าตรงที่จริงๆในอย่าง part สองเนี้ยมันจะเพิ่งเป็นแฟนกันหรือว่ามันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ตัวละครเพิ่งเคย
รู้สึก
เจอหรือ experience มันครั้งแรกอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องของความเขินใน inner ของตัวละครหรือว่าในเรื่องของความสดของความสัมพันธ์ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็
อืม อืม
เหมือนต้องพาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นเหมือนกันผมว่ามันเป็นอะไรแบบนี้มากกว่า
เขินไหมฮะ ไม่ไม่เขิน ไม่เขินหรอกครับเพราะว่าที่จริงก็ อยู่ด้วยกันสนิทกันมาตั้งหลายปีแล้วแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยเขินอะไรกันแล้วครับ
ครับเดี๋ยวพี่พีลองเพราะพี่พีเพิ่งซ้อมห่มผ้ามา
ไม่ตรงนี้ก็ได้
อย่าแกล้งพี่อย่าแกล้งพี่
เธอร้องห่มผ้าที่ห่มผ้าเพิ่งออกโปรโมทเพลงใหม่เร็ว
ลองดูงี้
ร้องเพลงคู่สิ
เออ
เออก็เราอยู่ด้วยกันไง
ร้องห่มผ้าไปแล้ว เดี๋ยวผมร้องรู้เดี๋ยวผมร้องรู้มีท่อนหนึ่งแล้วพี่พีร้องห่มผ้า
อ่ะอย่าเพิ่งตีกันค่ะอย่าเพิ่งตีกัน อ่ะ
ฮะอยากร้องอยากร้อง
ลองดูงี้
แหมมันเขินอะไรเล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ช่วงแรกของการที่เพิ่งเริ่มเป็นแฟนกันนะ
ใช่
อะไรหลุดไปไหนเนี่ยหลุดไปไหนมา เวลาที่ผมเหมือนมีแฟนนะครับมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรามีคนที่เป็นคู่ชีวิตของเราอะมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะผ่านเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีหรืออะไรก็ตามอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีคนนี้ที่เหมือนผ่านเรื่องราวนั้นๆไปกับเราเขาเป็นเหมือน safe zone ของเราครับ ไม่ว่าเราจะไปเจออะไรใหม่ข้างหน้าเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเจอเรื่องอะไรมาเรามีคนนี้อยู่ข้างถ้าเกิดว่าเรามีคนนี้แล้วเราเดินต่อไปด้วยกันมันทำให้เราสบายใจขึ้นไปอีกเปราะหนึ่งเขาเป็นเหมือน safe zone ของเรา
ก็เลยบอกว่าแบบมันก็เป็นห่วงกันตลอดเวลาครับอะไรเงี้ยก็คงจะติดแฟนอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับก็คงแบบไปเจอบ่อยๆไปหาบ่อยๆหากิจกรรมอะไรทำกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับหรือไม่ก็แบบ ไปต่างจังหวัดด้วยกันหรือไม่ก็แบบไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบพาเขาไปกับครอบครัวเราด้วยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรเรานึกถึงเขาตลอดมากกว่าอะไรเงี้ยคือมันคือการเข้ามาเป็นส่วนเดียวกันของชีวิตอ่ะมันไม่ใช่ว่าคลั่งรักแล้วเราเหมือนทำอะไรอย่างหนึ่งแต่หมายความว่าเราทำทุกๆอย่างเหมือนเดิมแหละแต่หมายความว่าในทุกๆอย่างของเราเราอยากจะให้มีเขาอยู่ในนั้นด้วยเท่านั้นเอง
อืม ทุกๆคนสามารถเกิดความรักขึ้นได้แบบที่จริงกับทุกเพศทุกวัยเลยพี่รู้สึกว่ามันคือเรื่อง เรื่องปกติเราสามารถเราเอามาพูดกันได้เป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยครับ
ความรักมันเป็นเรื่องของความรู้สึกครับมันไม่ใช่แค่ว่าใครก็ได้จริงๆเรารักอะไรก็ได้ครับเราจะรักใครก็ได้อะไรก็ได้มันคือสำหรับผมมันคือความสุขมากกว่าที่เรามีความสุขที่เราจะได้รักอะไรแล้วเราพอใจที่จะรักแบบไหนอ่ะการที่เราตั้งความคาดหวังให้คนคนหนึ่งเปิดเผยความเป็นตัวเองหรือว่าอะไรตัวเนี่ยแสดงว่าเรากำลังแบ่งแยกว่าเขากำลังไม่เหมือนคนอื่นอยู่มันไม่ได้มีความสำคัญเลยว่าเราจะต้องบอกหรือเราจะต้องไม่บอกว่าใครเป็นอะไรจริงๆทุกคนผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วมันจะเป็นอะไรมันก็เท่าเทียมกันหมดนะครับ จะตอบตามนะไม่เอานะไม่เอานะ
อยากเล่นเป็นพจมานอะ พี่ยงไปเป็นพจมานได้ไหมครับ ได้ครับพี่ยงให้ละ
มีจะรีเมคพจมานก็จะต้องเป็นพีพี
เนี่ยครับ
ในเล่น2 character ให้ดูสิ
แล้วสำหรับซีนถัดไปด้วยไงซีนถัดไปอาจจะไม่ใช่ซีนอารมณ์ก็ได้อย่างนี้
เล่น2 character ให้ดูหน่อย
ได้
ร้องไห้ ร้องไห้ ดีใจ
ดีใจแล้วแต่ว่ามาสปิดอยู่
ร้องไห้
เออ
ร้องไห้
ร้องไห้แล้วแต่ว่าแมสบังอยู่ไง
เออมันอยู่ตรงตาจะบังได้ไง
ก็รอเล่นเป็นพจมานเนี่ย มันจะพูดถึงความสัมพันธ์ช่วงแรกๆที่ว่าพอเราเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความสุขแบบอยากอยู่ใกล้ๆอยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ มองหน้า
ผมว่าจริงๆจริงๆ
รู้สึกว่าพี่กับกิ้นพอเราโตมาด้วยกันการที่มีเขาอยู่ข้างๆหรือว่าการที่มีเขาคอย support ทำงานเหล่านี้ไปด้วยกันอ่ะมันก็คือ safe zone ของกันและกันเราโตมาจากม.6 พร้อมกันเราขึ้นมหาลัยพร้อมๆกันเราทำงานพร้อมๆกันเราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องเลยเราปรึกษากันได้ทุกเรื่องเอาจริงมันเหมือนเป็นคนในครอบครัวไปแล้วครับมันคือมากกว่าเพื่อนไปแล้วการที่เราจะเริ่มคบกับใครหรือการที่เราจะเริ่มความสัมพันธ์กับใครมันความชัดเจนมันต้องเป็นอันดับหนึ่งสำหรับพี่ครับ
แล้วก็ขอบคุณพีพีหรือว่าโอเอลที่เหมือนเป็น partner ของผมทั้ง ในการทำงานแล้วก็นอกการทำงานด้วยเราก็ช่วยกันตลอดมีอะไรเราก็ปรึกษากันตลอดนะครับก็ เราก็ผมก็คิดว่าเราน่าจะ ช่วยเหลือกันแล้วก็เป็นคนที่ คอย take care กันอย่างนี้ตลอดไปผมว่ามันพิเศษมากๆ